กล้วยส้ม กล้วยโบราณ กล้วยจัดเป็นผลไม้ที่หลายคนคุ้นเคยกันดี เพราะกล้วยปลูกง่าย มากด้วยคุณค่าทางด้านโภชนาการ กล้วยมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่วันนี้ข้าพเจ้าขอแนะนำกล้วยส้มหรือกล้วยโบราณ ที่เมื่อผลสุกแล้วจะมีรสชาติที่ออกมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นั่นก็คือช่วงสุกใหม่ๆ จะมีรสเปรี้ยวนิดๆอมหวาน แต่หลังจากทิ้งไว้ให้สุกงอมแล้ว จะมีรสชาติหวานและหอมทีเดียว กล้วยส้มมีชื่อเรียกขานกันหลากหลาย เช่น กล้วยไข่ส้ม กล้วยลูกมาก กล้วยหอมฝรั่ง กล้วยเปรี้ยว กล้วยนมสวรรค์ กล้วยไข่พัตบอง เป็นต้น กล้วยส้มเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายทนแล้ง ให้ผลผลิตได้ทั้งปี กล้วยส้มจะมีความสูงประมาณ 2 เมตร ซึ่งต้นขณะนี้เหมาะแก่การดูแลและเก็บผลผลิต ที่สวนของข้าพเจ้าตอนนี้ได้ลงเอาไว้2หลุมด้วยกัน และได้ออกผลผลิตให้เก็บกิน 2-3 รุ่นแล้วครับ ใครที่มีที่มีทางก็อย่าลืมนะครับ ปลูกกล้วยทิ้งกันไว้บ้าง ก็ไม่เลวทีเดียวละ